พี่น้องขับรถไปเฮ็ดบุญบ้านน้องเพลงนะคะบุญขึ้นบ้านใหม่ ตอนเช้าไปค่ะ ตื่นแต่ตีห้าแหกตาตื่นแบบว่า เออเมื่อคืนก็นอนกับลูกไปนอนบ้านป้าแจ๋วแล้วลูกก็ มีความตื่นทั้งคืนนะคะก็ตื่นเบิดคืนแต่ก็ไม่เป็นไรก็ตื่นมาตีห้าอาบน้ำแต่งตัววันนี้ก็จะแต่งแบบว่า feel ทำบุญนะคะก็จะมีความเป็นคุณแม่นิดนึงนะคะ เป็นคุณแม่เจ้าภาพ เออคุณแม่น้องเพลงเด่นดีนะคุณแม่น้องเพลงพิมพ์ลดา อืมวันนี้ก็ เป็นมีที่มีพิธีเศร้าเสร็จแล้วก็กินข้าวกินน้ำแล้วก็แม่ก็จะขับรถกลับ กลับมานอนเว้น อยู่บ้านแต่อาจจะไปนอนดอกโน่นนี่นั่นหลายอย่างแล้วก็ช่วงช่วงบ่ายกับประมาณบ่ายสามก็กลับไป บ้านน้องเพลงอีกรอบหนึ่งเพราะว่าเราก็จะมี คอนเสิร์ตในช่วงเย็นนะคะแล้วก็ มีโชว์อ่าทีมงานก็มีโชว์เพลงใหม่ทุกคน อาจารย์นักดนตรีเสียก็จะเป็นเทื่อแรกของทีมงานแพรวพราวแสงทองนะคะที่ได้ไปทำการแสดงที่บ้านของน้องเพลงถือว่าเซอร์ไพรส์พี่น้องบ้านนาเรียงบ้านนาเรียงอำเภอทรายมูลจังหวัดยโสธรนะคะใครที่อยู่ใกล้ๆก็ ไปดูหน้างานได้ไหมไปได้ชมฟรีหน้างานชมฟรีนะคะ ในไลฟ์สดก็จะอยู่ในแสงทองสัญจร อี พี สองในรอบนาริตะไลฟ์สองร้อยสิบเอ็ด พี่น้องเขากลุ่มไปให้กำลังใจกันได้หลายเด้อ ก็ช่วงนี้ ถือว่า หาเงินเลี้ยงทีมงานเออ บ่ได้เหลือหยังดอกกะถ้าขายบัตรแต่ละรอบได้หลายได้หน่อยซ้ำใดก็ให้ทีมงานนะคะให้นักดนตรีให้แดนเซอร์ให้นักร้องให้อ่าทีมงาน costume โซเฟอร์เพราะว่าอยู่น้ำกันแล้วก็ต้องดูแลกันไปพี่น้องค่ะอันใดพอซอยเหลือกันใดก็ซอยเออช่วงนี้ อันโซฟอกโซเฟอร์จังเสีย เพิ่นก็บ่ได้ไปไสไกลเพิ่นเฮ็ดงานซอยจัดอันดูแลสวนอีหยังประมาณนั้นสินะคะอ่ะใครที่ ยังไม่เข้ากลุ่มรีบเลยนะคะแล้วก็วันนี้ เจอกันที่บ้านนาเรียงจ้าคุณแม่ขับรถเอกค่ะแต่งตัวเรียบร้อยมากค่ะ เฮ็ดบุญแล้วตอนเช้าพิธีแล้วนะคะก็กินข้าวแบบอีสานบ้านเฮากินง่ายๆ
ขอขอบคุณนะครับ ทาง
ก็จะมีลาบงัวขัวไก่แต่ว่า
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับที่มี
ข่อยบ่กินเนื้อแล้วแต่ว่า สมัยตะกี้เนี่ยคุยเด้ สมัยตะกี้นี่
การ
ไว้
พูดจาพบคุยกับพี่กับน้องนะครับ
บ่จักจูแล้วบ่จักอันนี้แต่ว่าพอเขาบ่กินแล้วมันก็
ครับก็ถือว่า
มันก็บ่กินมันก็สิข้าวสินะ
งานมื้อนี้นะครับ
แต่ก็มี
เกิดขึ้นได้
พอดีกินกับพ่อใหญ่พ่อใหญ่ฝรั่งแล้วแล้วก็กินบ่เผ็ด
ถือว่าเป็นสิ่งที่ ดีและก็เป็นมงคลนะครับสำหรับลูกหลานที่
มีส้มตำ พ่อกับแม่น้องเอนะคะ พ่อกับแม่น้องเอ
มีหน้าที่
ฮัลโหลป๊าป๊า
มีการมีงานนะครับ ทั้ง พ่อแม่นะครับทั้งพ่อปู่แม่ย่านะครับพี่น้องในหมู่บ้านชุมชนของเราก็ ถือว่า
บ้านฮักน้องเพลงนะคะ
ลูกหลานมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับอันนี้ก็
กินได้ไหมคะ คะกินเนื้อ
ถือว่าขอบคุณขอบคุณนะครับ ครับพี่น้องนะครับ
ตอนตอนแรกความเต้นหนาห่านนะคะ ผู้ปวดขากับ ใจรักอีหลี คนปวดขาขาไม่ไปก็ไปแขนก็ได้นะคะ
อ่ะช่วงนี้ อีหลากับพวกนี้จะได้เข้าภาคขวัญหมดเลย
แล้วก็จะมีบ้านฮักน้องเพลงนะคะ อีกหนึ่งโต๊ะนะคะ
ว่าบึงการมาเลย
ครับครับช่วงนี้ไอ้ทาง
มาจากไหนกันคะเนี่ย การ
เอฟ ซีนะครับกินข้าวกินน้ำนะครับทางพอภาพ
บ้านบึง จำอะไรนะเจ๊เรา
ทำหน้าที่
บึงการ
นะครับทำหน้าที่
แบบไก่ด้วยค่ะ
พอภาพนะครับกะล่อ
เราเอาหมูกระทะไปนะเฮา
ลูกหลานล่อพี่น้องนะครับ
มือแรกเป็นอาหารค่ะ
อ่า เสร็จสิ้นแล้วนะครับก็
แล้วก็
คงจะเข้าสู่พิธีการทาง
ทีมงานอ่า costume ของเรานะคะ
อ่าพอภาพนะครับนอก
โซโลโซเลไปดูกัน
ผู้ที่
อีตองหัวมันคือหัวครับแก
ที่เขาภาคขวัญนั่นนะครับก็เตรียมพร้อมเลยนะครับเนาะพอภาพขณะนี้ก็ได้เตรียมพร้อมแล้วนะครับ
ก็ดูบรรยากาศคุณยายนะคะ
ลูกกินแล้วกินแล้วพอกินแล้ว ภูมิใจน้ำลูกหลานนะครับเนาะโอ้ อ่ามวลซืนนะครับ เมื่อนี้
ค่ะ
ก็มีพี่น้อง
ก่อนเลยค่ะ คุณครูนะคะที่สอนน้องเพลงมา
นะครับเดินทางมาจากทางกรุงเทพ
ตั้งแต่เด็กๆนะคะสอนร้องเพลงพี่น้อง
มหานคร
กินข้าวค่ะ
อ่าหลายๆคนนะครับได้มา
จิตตานะคะ
อ่าชมเชย มีความยินดีนะครับกับลูกกับหลาน
ประดับผ้านะคะอาจารย์ก็มาช่วย
นะครับ ขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ
ผ้าเด็กหน่อย
ครับหลังจากนี้แล้วนะครับก็คงจะเข้าสู่พิธีการนะครับทางพอพามนะครับเนาะเพื่อเป็นสิริมงคลอันดี